ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็ได้พิจารณาชีวิต ก็วนเวียน ในกิจกรรมของเราในการทำหน้าที่ปัจจุบันการ มนุษย์เรา ต้องมีสังคม มีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย มีลูกมีหลาน มีสามีภรรยา มีสังคมที่เกี่ยวข้อง กันทั้งในการครองเรือนก็ดี ในการงานก็ดี ถ้าเราจะน้อมถึงชีวิตเราในวัยทำงาน ในวัยเล่าเรียนวัยทำงาน เราจะเห็นความทุกข์ ซึ่งเป็นของคู่กันระหว่างการใช้ชีวิตประจำวัน ถึงแม้จะผู้สูงวัยได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตในการก่อร่างสร้างตัว นะอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตหลากหลายด้วยกัน ทำอย่างไรจะไม่ให้มีความทุกข์ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เท่าที่มีโอกาสมีประสบการณ์นำมาเล่าสู่กันฟัง ก็ไม่พ้นเรื่องราวของการฝึกฝนอบรมตัวเอง ด้วยการใช้พระธรรมคำสอนมาน้อมตักเตือนตัวเรา และให้กำลังใจตัวเราเสมอเรื่องการทำกรรมที่ดี เอาไว้เพื่อจะให้เรานั้น คลายการยึดมั่นถือมั่น การที่เรา เป็นเครื่องเตือนตัวเรา ด้วยเหตุหลักก็คือทานศีลสมาธิปัญญา ด้วยเหตุพระธรรมคำสอน ก็เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สิ่งที่สำคัญที่เราจะเติมกำลังใจและก็เติมให้เรานั้นมีความสุขในหน้าที่ การครองเรือนการประกอบการงานของเรา การที่เราจะมีความสุขนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีชีวิตประจำวันกับสังคม ที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็เกี่ยวข้องกัน แต่เครื่องตักเตือนตัวเราสม่ำเสมอนั้นก็เป็นเรื่องสำรวมไปด้วยทางกายทางวาจาทางใจ การที่เราจะประกอบหน้าที่ ต่างๆเราก็จะต้องมีการน้อม พระธรรมคำสอนเข้ามาเตือนตัวเรา อยู่สม่ำเสมอก็คือเรื่องความไม่เที่ยง เราจึงไม่ประมาทในการที่จะใช้ชีวิตของเราด้วยความขยันหมั่นเพียร ด้วยการฝึกความไม่เที่ยง ให้เข้าถึงจิตถึงใจตัวเรา ในยุคสมัยใหม่ เราจะเห็นว่า ปรากฏเรื่องราวต่างๆให้เราได้พิจารณาด้วย ในสมัยโบราณ เราฝึกเราทำกัน ตามปู่ย่าตายายกันมา ก็อาศัยสิ่งที่ปู่ย่าตายายของเราได้อบรมชี้นำสั่งสอนให้พวกเรานั้น มีความขยันฝึกฝนอบรมตัวเอง นะให้มีความระลึก การอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ การกตัญญูต่างๆเหล่านี้ เราถูกฝึกฝนมาในยุคโบราณ ก็ทำให้เรามีความชินกันแล้วก็มีความรู้สึกเป็นประเพณี การฝึกทางอ้อมในสมัยโบราณนั้น เราจะเห็นว่าทุกคนหลายคนเป็นหมู่ใหญ่ก็จะมี จุดเด่นประจำตัวของแต่ละบุคคล การที่เราเคารพคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ก็เป็นอุบายอย่างหนึ่งทำให้เรานั้นมีจิตใจที่อ่อนไหวอ่อนโยน อ่อนน้อม และเข้าใจถึงคุณของบิดามารดาปู่ย่าตายายของเรา ที่ท่านเสียสละความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากต่างๆ เพื่อให้เราและให้ลูกหลานนั้น มีชีวิตที่ดีและก็ปลอดภัย ทีนี้เรามาพูดกันเรื่อง ทำอย่างไรจะทำให้เราประกอบหน้าที่แต่ละวัยนั้น แต่ละหน้าที่นั้นไม่ทุกข์ กับสิ่งที่เราต้องทำนั้น ก็ต้องใช้หลัก ของการพิจารณาคุณประโยชน์ของชีวิต ที่มีแล้วก็พิจารณาธรรมคู่กันไป ถ้าเปรียบเสมือนว่าชีวิตเราจะต้องล้มหายตายจาก ไปในวันนี้ เราจะทำความดี เต็มที่เต็มกำลัง เป็นเครื่องเตือนอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เราจะต้องใช้ อุบายในพระธรรมคำสอน ว่าถ้าเราจะต้องตายในวันนี้หรือขณะนี้ เราควรจะต้องทำหน้าที่ของเรา เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลสืบลูกสืบหลานของเรา การที่เราเตือนตัวเราอย่างนี้ เราก็จะต้องมีความมุ่งมั่น ในหลักของพระธรรมคำสอนในพระรัตนตรัย การสร้างทานกันเป็นผู้ให้ไม่ได้หมายถึงเราต้องใช้ วัตถุปัจจัย เป็นหลักประการใด แต่เราจะใช้สิ่งที่การกระทำของเราในการที่จะให้ประโยชน์นั้นเกิดขึ้นแล้วก็เต็มที่ ที่เรามีความสามารถ เราจะทำหน้าที่อะไรถ้าหากว่าเรามีจิตสำนึก พัฒนาตนไปสู่ความสุขความเจริญ ร่วมกัน นั่นหมายถึงเราจะเห็นว่า ประโยชน์ต่างๆที่ทำนั้นทำให้เราคลายการ ปรุงแต่งตามกระแสสังคมโลก ที่มีการแข่งขันกันมีการเบียดเบียนกัน มีการหากลอุบายต่างๆ เพื่อจะให้เป็นผู้ที่ชนะเป็นผู้ที่ได้มา และก็เป็นผู้ที่มีโอกาสในสังคม ว่าสามารถ หาวิธีการ อย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม ถึงได้เหตุของความตั้งใจ เพื่อจะให้ได้ปัจจัยสี่มาครอบครองมากมาย แต่ถ้าเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นนำไปสู่ความทุกข์ ด้วยเหตุของเราขาดเหตุ ขาดความเมตตาขาดการระลึกในการสร้างทานรักษาศีล เจริญพิจารณาธรรม ถ้าเราได้มีโอกาสพิจารณาธรรมในการทำหน้าที่ของเรา เราจะเห็นว่าเราเริ่มมีความเข้าใจและก็มีความสุข มีความพอดี นะตลอดชีวิตที่เราสามารถพิจารณาธรรม เพื่อจะเข้าถึงจิตถึงใจตัวเองกัน การพิจารณาธรรมในยุคใหม่เราก็จะได้ยินกันกว้างขวางครูบาอาจารย์ ท่านก็แนะนำเรื่องเจริญสติปัฏฐานกัน เพื่อจะให้เข้าถึงจิตถึงใจหรืออาการของใจของตัวเราเอง ในการที่เราทำหน้าที่ ในภารกิจต่างๆนั้น อย่างไรก็ตามถ้าเรามีการระลึกน้อม จิตใจที่มีความห่วงใย จิตใจที่มีความอยากต่างๆ จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดในใจเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าหากว่าเราน้อมระลึกดูใจของเรา จนกระทั่ง เราเข้าถึงอาการของใจเราก็จะเห็นอาการใจไม่เที่ยง เป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้เรานั้นไม่ประมาท เราจะสร้างกรรมที่ดีให้เกิดประโยชน์แก่ตน เกิดประโยชน์แก่ท่าน ถ้าหากว่าเรามีการน้อมพิจารณาธรรม ถึง มรณานุสติกรรมฐานในเรื่องความจริงอย่างนี้ ก็เป็นเส้นทางอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เรามีความสุข ยิ่งขึ้นเพราะเราทำ กิจกรรมต่างๆนั้นเราจะทำเพื่อเกิดประโยชน์ นะสืบทอดในพระธรรมคำสอนให้ประจักษ์เข้าถึงตัวตนของเรา แต่เห็นว่าเราจะเรียนรู้และเราก็ทำในหน้าที่ของเราทุกๆหน้าที่ เราก็จะมี เขาเรียกว่า รู้จักการเกิดต่างๆการเกิดสติก็ดีการเกิดปัญญาก็ดีนั้น เราจะเห็นได้เมื่อเรามีการฝึกเข้าใจตัวตนของเรา ร่างกายไม่เที่ยงจิตใจไม่เที่ยงเขาเกิดกันอย่างไร ถ้าเรามีสติเราน้อมระลึกความรู้สึกเข้าไปในตัวตนของเราอยู่เป็นประจำนั้น ในขณะที่เราประกอบหน้าที่การงานเราต้องคิดเราต้องกระทำให้เกิดประโยชน์ หลังจากที่เราคิดเราทำประโยชน์เราก็แอบสังเกตใจของเราเบาๆเมื่อเราสังเกตใจเบาๆเราจะเห็นใจของเราก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกทุกข์ประการใด ถึงแม้ว่าความทุกข์จะเกิดสู่ความนึกคิดมีคำถามคำตอบให้เรา ว่าสิ่งนั้นถูกสิ่งนี้ผิดสิ่งนี้ควรหรือไม่ควร ทำไปแล้วจะได้สิ่งที่เราต้องการหรือไม่ ถ้าเรามีโอกาสได้ปรุงแต่งอย่างนี้ เราก็ต้องไปดูความคิดของเรา เพราะถ้าคิดปรุงแต่งถึงเรื่องราวของผลประโยชน์ต่างๆก็ทำให้เรามีทุกขเวทนาสั่งสมไปในจิตในใจของเรา เพราะเราไม่รู้จักความไม่เที่ยงในใจความจริงที่เกิดขึ้นทางกาย ความจริงที่จิตใจของเราเป็นทุกข์ ความทุกข์ในใจ เสวยอยู่สองสามอารมณ์ด้วยกัน ใจเราเสวยความพึงพอใจ นะแล้วก็เห็นความพึงพอใจหรือไม่ในความไม่เที่ยง ที่เกิดขึ้นในใจของเรา ในส่วนที่กลางๆก็คือใจนั้น ยังไม่ตื่นต่อการพึงพอใจแล้วก็ไม่ได้ตื่นต่อความไม่พึงพอใจ ถึงเรียกว่ารู้สึกเฉยๆเพราะสิ่งทั้งสามส่วนอย่างนี้ ก็คือผล ที่เรามีสติเท่านั้น เราจึงจะสามารถเข้าถึงใจของเรา หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นนามธรรมต่างๆจะเป็นการรับรู้ก็ดีหรือการที่ส่งความรู้สึกต่างๆไปหาการรับรู้ก็ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความจริงแล้วก็เป็นธรรมชาติ ซึ่งจะเห็นว่า เราเคยเล่าสู่กันฟัง การประกอบการงาน นายจ้างลูกจ้างพนักงาน เราผลิตเราจำหน่ายเราค้าขายเราประกอบอาชีพหนึ่งอาชีพใด เราก็ใส่ใจให้มีความสุขในสิ่งที่เราได้กระทำนั้น จนกระทั่งเกิดประโยชน์ตนเกิดประโยชน์ท่านกันพอสมควร สิ่งสำคัญอย่างยิ่งเราจะต้องสร้างความสุขให้เรา ยิ้มแย้มแจ่มใส เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร เรารู้ว่าเรานั้นอยู่กับสังคมรอบข้าง เป็นพันธมิตรสิ่งที่เราเสริมสร้างกัลยาณมิตรเราต้องรู้จักการให้หรือการสร้างทาน สร้างทานหมายถึงให้สิ่งที่ดีที่งาม รอยยิ้มให้กำลังใจด้วยกายวาจาใจ ก็เป็นสิ่งที่เราได้สร้างทานการกุศล พร้อมทั้งมีการฝึก ตามพระธรรมคำสอน เพื่อจะเห็นใจของเราในความไม่เที่ยงต่างๆ สิ่งที่เราได้ประกอบสัมมาชีพให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอยู่ในกรอบของศีลแล้ว ของเขาเรียกว่ากฎหมายแล้ว เราจะไม่เห็นความทุกข์ยากเดือดร้อน นะจนกระทั่งบีบคั้นเรา เราจะเห็นว่าสิ่งที่มนุษย์เราถ้าทำภารกิจแล้ว นะไปเบียดเบียนตนและคนอื่น ก็เกิดโทษเกิดภัย กันมากมายที่เราได้เห็นได้ยินกันในยุคปัจจุบันแบบนี้ ก็เป็นไปด้วย แรงกระทบกระทั่งกันทั่วโลก สิ่งที่กระทบกระทั่งกันอย่างนั้น เราก็เห็นเหมือนกันว่าก็ไม่เที่ยงเช่นกัน การที่เราใช้ชีวิตตามกระแสโลกโดยที่ไม่มีการไต่ตองในพระธรรมคำสอน น้อมไม่เข้าถึงความทุกข์ในใจ เป็นอย่างไรจะเห็นว่าเราหลงไปสู่กระแสโลก มีการคาดหวัง มีการกระทำ ไปสู่เพื่อจะได้ผลตอบแทนทางเดียว สิ่งเหล่านี้เป็นโทษเป็นภัย เพราะเหตุจากเรายึดมั่นถือมั่น เราไม่ได้เข้าถึงกระแสแห่งตัวตนของเรา ตัวตนของเราในหน้าที่กายวาจาใจเราจะทำประโยชน์ให้เกิดได้อย่างไรทุกวัน ทุกขณะเมื่อเรามีโอกาสจะได้ใช้ชีวิตของเรา นะจะเป็นวัย เยาว์วัยท่ามกลางหรือสูงวัยก็ตาม ถ้าเรามีการสอนตัวเองมีการปลูกฝังตัวเอง ให้ทำคุณทำประโยชน์ ไม่ได้มีการปล่อยปละละเลยใช้ชีวิตประมาท เราก็จะสามารถมีความสุขในขณะที่เราได้ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น ในหน้าที่ต่างๆถ้าเราเรียนรู้พระธรรมคำสอนคู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เราจะมีความสุขมีความตื่นตาตื่นใจ ในเรื่องเห็นทุกข์ที่ใจของเราเกิดแล้วไม่เที่ยง การเห็นทุกข์ในใจเกิดขึ้นไม่เที่ยงนั่นหมายถึงเราคลองกระแสธรรม กำลังมีการพัฒนาธรรมเข้าถึงใจ นะทุกข์ไม่เที่ยงทุกข์ดับไปทุกข์ไม่เที่ยงที่เกิดจากความรู้สึกรับมาเป็นทุกข์ พอเราดูทุกข์ที่ใจเห็นใจเกิดใจไม่เที่ยง สิ่งที่จะเคลื่อนไปสู่การปรุงแต่ง ก็ไปไม่ถึงเหมือนกัน พอเหตุจากความไม่ถึงเราก็มีการฝึกให้กำลังใจเพิ่มหมายถึงพระธรรมคำสอน ไปพิจารณาสิ่งที่เราได้กระทำนั้นเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน หรือไม่ ถ้ามีการไต่ตรองสิ่งที่เป็นทุกข์แล้วในความไม่เที่ยงแล้ว เราพิจารณาธรรมต่อว่าสิ่งที่เราได้กระทำนั้นเกิดประโยชน์ประมาณ ขนาดไหน ในสมัยอดีตนั้นผู้พูดเอง ได้มีประสบการณ์ ตอนเยาว์วัยนะตอนที่ทำเป็นพนักงาน เป็นลูกจ้างสมัยนั้นทำงานวันหนึ่ง รายรับโดยเฉลี่ย33 บาท แต่การที่เราเป็นลูกจ้างพนักงาน33 บาทเราจะทำอย่างไร ให้ผู้ว่าจ้างหรือนายจ้างของเรา มีรายรับจากเรา500 บาท ก็เป็นเครื่องที่เราคิดในเรื่องประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ในยุคสมัยนั้นเรายังอายุประมาณ10 ขวบ นั่นหมายถึงการสั่งสมการมีความตั้งมั่นเพื่อจะให้เรานั้นใช้ชีวิตมีความสุข ร่วมกัน แล้วก็ไม่ประมาท สิ่งที่เราได้กระทำนั้นเราได้สร้างทานการกุศล แต่เราก็ไม่ทราบในยุคสมัยที่ทำนั้น การที่เราสั่งสมการเป็นผู้ให้ตอบแทนคุณ ต่างๆที่เราระลึกได้ ตอบแทนคุณของบิดามารดาไปด้วย เพราะเราเป็นลูกท่าน จึงได้ใช้ร่างกายใช้วาจาใช้จิตใจ เราฝักใฝ่ไปสู่การตอบแทนทุกกิจกรรมที่เรามีโอกาสจะตอบแทน เป็นเหตุทำให้เรามีกำลังใจยิ่งขึ้นมุ่งมั่นมากขึ้นขยันหมั่นเพียรมากขึ้น มีระเบียบวินัยมากขึ้น รู้จักการให้ที่ปราณีตมากขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นเส้นทางของชีวิต ในการที่เรา ไม่ทุกข์ตามกระแสที่เรามีชีวิตบั้นปลาย เนื่องจากเราได้กระทำมาจนเกิดความชินเกิดความชำนาญ การที่เห็นจิตเห็นใจตัวเองไม่สะดุ้งหวั่นไหว ก็ดีหรือไม่เกิดตามกระแสการปรุงแต่ง ของสังคมภายนอกก็ดีนั้น ไม่ได้หมายถึงเราปล่อยปละละเลยเหตุว่าไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วเราได้น้อมถึงวิถีชีวิตสร้างกุศลกรรมมากัน สร้างอกุศลกรรมมากันเป็นเหตุทำให้เราได้เห็นในยุคปัจจุบันแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ได้เห็นได้ยินในยุคปัจจุบันอย่างนี้แล้ว ต้องเหตุจากเรา สร้างมานะทำให้เราไม่มีการแก้ไข ก็เป็นผลทำให้เรา ไม่มีสติพิจารณาสิ่งได้กระทำกัน ทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่น่า ทุกขเวทนาในการที่ยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เป็นตัวเป็นตนของเรากัน ถ้าเราจะให้ผ่านพ้นหลุดรอดสู่ความปลอดภัย เราต้องมาฝึกฝนอบรมกันในเรื่องพระรัตนตรัยซึ่งจะประกอบไปด้วย พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระธรรมนั้นก็คือ ที่สุดในพระธรรมก็คืออริยสัจสี่ ถ้าเราจะปฏิบัติตัวตนของเราให้มีความสุขในการใช้ชีวิตของเรือน ใช้ชีวิตการงานเราก็ต้องดูความไม่เที่ยงที่เกิดขึ้นในใจของเรา ถ้าเรายังไม่เข้าถึงใจยังไม่เห็นจิตใจยังไม่รู้สึกได้ว่าใจของเรานั้น มีสภาพไม่เที่ยง เราก็ต้องใช้ความเพียรเติมความเพียรเข้าไป ในสิ่งที่เราใช้ชีวิตจริงๆกัน เราจะได้ยินได้ฟังนะมนุษย์เราในสังคม ใช้คำพูดว่าไม่ทุกข์ประการใดเพราะเรานั้นไม่ได้จะประกอบหน้าที่อะไร อยู่ไปวันๆโดยที่เราไม่ได้ทำภารกิจให้เกิดประโยชน์ต่อตนไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อสังคมรอบข้าง แล้วก็บอกว่าเรานั้นมีความสุข อย่างนี้อยู่ในกระแสโลก ไม่เข้าใจเรื่อง พิจารณาธรรมให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ขาดความขยันหมั่นเพียร ขาดจิตใจที่เรียกสร้างบุญสร้างบารมี สร้างกุศลให้เกิดความพร้อมกับตัวตนของเรา ถ้าเรายังฝืนเชื่อมั่นว่าการที่เรา ไม่ได้ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนั่นหมายถึงเรามีความสุข นั่นหมายถึงเราไม่เข้าถึงกระแสแห่งความจริงในพระธรรมคำสอน เราจะสอนตัวเราให้สม่ำเสมอไป ในการใช้ชีวิตให้ก่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านถึงที่สุดของชีวิตเรา ด้วยความไม่ประมาท ถ้าเราไม่ประมาทเราก็เติมสิ่งที่เห็นทุกข์เห็นความเปลี่ยนแปลงในใจ จนเห็นใจของเราหมดไปเมื่อใด ถ้าใจของเราหมด การยึดมั่นถือมั่นเมื่อใดนั่นหมายถึงใจของเรา มีอิสระ เหนือการยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่กระทบทั้งหมดทั้งปวงนั้น ไม่สามารถไปทำร้ายใจของเราให้เป็นทุกข์ ในความไม่เที่ยงนั้นได้ นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิตกันประจำวัน ถ้าเราได้ฝึกฝนเจริญสติปัฏฐานแล้ว เราจะมี เขาเรียกกำลังใจยิ่งขึ้นสามารถทำประโยชน์ ที่ให้เกิดประโยชน์ทั้งตนเกิดประโยชน์ทั้งส่วนรวม ก็จะไม่ประมาณ นะไม่มีคำว่าที่สุดของชีวิต หรือการที่จะกำหนดชีวิตทั้งเราในการที่จะไม่เคลื่อนไหว ในการที่จะไม่สร้างคุณประโยชน์ประการใด เพราะนั้น วันหน้าเราก็จะมาเล่ามาพูดจากันใหม่ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ